นมัสการพระอาจารย์ทุกท่านแล้วก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะครับ มาต่อกันด้วยการ ลงบัญชีนะครับของ 3 เดือนสุดท้าย ประจำปี 2568 นะครับ อันนี้เป็นการสาธิตการใช้งาน นะครับการใช้งานว่าเป็นไง เราจะเห็นนะครับว่า จากที่เราลงข้อมูลไปแล้ว ลงแอป ลงโค้ดไปแล้วนะครับ ให้ดูนะครับว่า ส่วนสีเขียวส่วนสีเขียวที่จะดูครับ ส่วนตรงเนี้ย เป็นอะไรครับ เป็นเงินสดคงเหลือนะครับ เป็นเงินสดคงเหลือ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ จะเป็นเงินฝากธนาคารคงเหลือ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีอยู่นะครับ มันไม่มีอยู่เนาะนะครับ ไม่สมมุติแล้วครับ เอาเรื่องจริงนะครับ มันไปบันทึกข้อมูลนะครับ เข้ารหัสแล้วก็ไปบันทึกข้อมูลนะครับ บันทึกข้อมูล เนื่องจากระบบมันเป็นการยอดยกมาอัตโนมัตินะครับ เราอาจจะทำเดือนตุลาใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ 1 ตุลานี่ครับ ตุลา 2568 นะครับ รายรับนะครับ ผมจะเป็น ยอดยกมาเดือนกันยา 2568 นะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็นยอดยกมานะครับ ผมใส่ไปที่ 50,000 บาท 10 ร้อยพันหมื่นนะครับ คือดูว่าสิ้นเดือนกันยาของเราอะครับ 30 กันยาครับ เรามีเงินสดคงเหลือเท่าไหร่ เรามีเงินสดคงเหลือเท่าไหร่นะครับ เงินสดนะ จำเงินสดอย่าไปจำพวกในแบงก์ในอะไรนะครับ ให้จำเงินสดก่อนนะครับ เงินสดในมือมีเท่าไหร่ นะครับ เงินสดแล้วปิดบัญชีสิ้นเดือนกันยาครับ สิ้นเดือนกันยานะครับ มีเท่าไหร่ ผมสมมุติไป 50,000 นะครับ แต่ว่าให้กรอกเนี่ยเป็นบันทึกรายรับเงินสดในมือนะครับ เป็นวันที่ 1 ตุลานะครับ มันก็คือเป็นการยอดยกมาของเดือนกันยาสมมติว่า 50,000 ก็บันทึกข้อมูลไป โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดอีกหน้าหนึ่งข้างๆกันไม่ใช่ เปิดคนละอันละ ผมก๊อปหน้านี้ไปใหม่ ปึ๊บปึ๊บ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ เปิดควบคู่กันครับ ผมจะเปิดคู่กัน จะโหลดช้านิด50,000มาแล้วนะครับแล้วฝั่งเงินสดนะนี่ตีคู่ดูคู่นะครับฝั่งซ้ายมือสีเขียวอันนี้คือเงินสดที่อยู่ในมือนะครับรายรับเรารับเงินจากอะไรมาอะไรต่างๆมาครับให้มากดรับที่นี่สำหรับ สมมติวันที่2อันนี้เรา เคลียร์บิลวันที่เดือนตุลากันก่อนนะครับวันที่2ตุลาผมได้ตลาดนัดมามีตลาดนัดไหมอันนี้เอาไปแก้ไขได้นะครับ ตลาดนัด มีไหม ตลาดนัดไม่มีนะครับแต่ลงน้ำผมไม่มีผมมาแก้ตรงนี้ รหัสรับจ่าย รหัสรับนะครับลงน้ำไม่มีผมเป็นตลาดนัด ตลาดนัด ตู้มาทำไมตลาด นัด อ่ะ ตลาด นัด ตู้นัดมาจากไหนอ่ะ ตลาดนัดนะครับ ตรงนี้ก็ต้อง refresh ใหม่นะครับ ใส่เหมือนเดิม นี่ทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า <coughs> ตั้งแต่ basic เลยนะครับ บันทึกข้อมูลไปนะครับ ผมมีตลาดนัด วัดผมมีตลาดนัดไปวันที่2ตุลาคมเราเดือนตุลาคมก่อนนะตลาดนัดมายังมาแล้วนะครับตลาดนัด 2,500 บาท นะครับ อ๋อตลาดนัด ตลาดนัดก็ใส่ตลาดนัดโอเค <coughs> เดี๋ยวข้อมูลเรียบร้อยนะครับนี่ไม่สนใจเราก็ทำไปเรื่อยๆหลายลำครับรายจ่าย สมมุติว่า เรามีจ่ายค่าไฟแล้วกัน นะครับ ในเดือน ตุลาคมของเป็นวันที่8ตุลาคม ค่าไฟ ค่า ไฟฟ้า <coughs> มีไหมค่าไฟฟ้าโอเคครับ ค่าไฟฟ้าไป 16,500 บาท นะครับค่าไฟฟ้า 16,500 บาท นะครับ เราก็เคลียร์ไปปกติครับผม <coughs> อีกอย่างหนึ่งนะครับโอเคอันนี้คือเงินสดนะผมจะให้ดู นะครับ เงินสดเฉพาะดูเงินสดก่อน เงินสดจะเหลือ 36,000 36,000 36,000 มาจากไหนทำไม 50,000 เหลือ 36,000 มาดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็คือเรามาดูย้อนหลังตรงนี้ได้ 50,000 เรามีฝากไป 50,000 นะครับ เมื่อ 1 ตุลามันเป็นยอดยกมานะครับ เห็นไหมยอดยกมา แล้วเราได้ตลาดนะวันที่ 2 ตุลาอีก 2,500 แต่ว่าเรามาจ่ายวันที่ 8 ตุลานะครับ ค่าไฟฟ้าอีก 16,500 นะครับ 7 8 9 ใช่ไหมอ่ะ 36,000 ใช่ เดี๋ยวนะครับ ผมบวกเลขก่อน ผมงง เราได้รับมา 50,000 บวก 2,500 ลบด้วย 1650 65,000 36,000 โอเคตรงนะครับ ยอดเราจะตรงที่อยู่เงินสด 36,000 นะครับ เรามารับจ่ายต่อ เรา นะครับ วันที่ 10 ตุลาคม กฐิน นะครับ ใส่กฐินก็ได้ เราได้รับกฐินนะครับ งานกฐินมาอยู่ที่ 100,000 บาท หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน นะครับ เราไปรับเงินสดมาก่อนนะครับ รับเงินสดมานะ เดี๋ยวทีละสเต็ปนะครับ รับเงินสดมา 100,000 บาท แต่ว่า <coughs> เราเอาเงินสดอีก 100,000 บาทอะไปเข้าบัญชีเลย นะครับ ดังนั้น หน้านี้คือหน้าเงินสดให้ระลึกว่าตอนนี้ เป็นเงินสดนะครับ เราอย่าไปคิดเรื่องบัญชีเรื่องอะไร เป็นเงินสด เงินสดนะ เงินสดเท่านั้น เงินสด ฝั่งซ้ายคือรายได้ของเงินสด ฝั่งขวาคือรายจ่ายของเงินสด นะครับ มาดูรายจ่าย ไฟฟ้าเราจ่ายไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเมื่อกี้อะครับ วันที่เท่าไหร่ครับ 10 ตุลา เราเอาเงินไปฝากที่ธนาคารไหนอะครับ เห็นไหมจะมีกี่บัญชี เอาไปฝากไหน สมมุติว่าผมเอาไปฝากที่ SCB ก็คือทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ 100,000 บาท หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสน บันทึกข้อมูล อ๋อ กฐิน ฝากเงินแล้วกัน ฝากเงิน ไปต้อง 100,000 ครับ <coughs> เรา เมื่อกี้เรารับกฐินมา 100,000 แต่ว่าเราไปฝากจริงๆสัก 70,000 แล้วกัน ร้อย หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น 70,000 นะครับ ก็บันทึกข้อมูลไป นะครับ วันที่ 11 เราได้ผ้าป่ามาอีกผ้าป่านะครับ ผ้าป่ามีอีก 5,000 5,000 นะครับใส่ไปครับ โอ้ยเดี๋ยวนะผมไม่ใส่เดือนธันวาแน่นอนเลย นั่นแหละ ต้องแก้มาแก้ได้ครับแก้ได้ ตุลาคม บันทึกข้อมูล นะครับ โอเคนะครับ แล้ว เราฝากเดี๋ยวนะ อ๋อฝากเงิน 70,000 นะครับธนาคารของไทย นะครับ มาดูอันนี้กัน มา refresh ตรงนี้ ให้ดูนะครับเห็นไหมครับว่า ธนาคารน่ะ เราฝากอ๋อ เห็นไหมครับว่าเงินธนาคารคงเหลือ 70,000 เพราะอะไรธนาคารอะไรครับธนาคาร ไทยพาณิชย์นะครับเพราะว่าเมื่อ วันที่ 10 ตุลานะครับเราไปฝากเงินนะครับแล้วเงินสดมันจะหายเรามีการฝากโอนเข้าไปเท่าไหร่ครับ 150,000 50,000 ยอดยกมา 2,500 105,000 เป็นยอดฝากนะครับยอดเงินสดนะครับแต่ว่าวันที่ 10 ตุลาเราเอาเงินไปฝากนะครับระบบใหม่ตัวนี้นะครับก็คือการบันทึกข้อมูลนะครับ มันจะเป็นแบบว่า <coughs> ดูนะครับ เงินสดหน้าตานี้ย้ำอีกครั้งนึงหน้าตานี้คือเงินสดเท่านั้นเงินสดเท่านั้นนะครับเงินสดรายจ่ายนะครับ เราไปจ่ายอะไรบ้างค่าต่างๆตามนี้นะครับ เราเอาเงินไปฝากธนาคารเราก็ต้องคีย์เป็นรายจ่ายของเงินสดนะครับ เรามีกี่ล้านกี่แสนแล้วแต่เราบอกว่าเราไปฝากเงินต้องลงด้วยครับว่าเรากดรับมาฝั่งซ้ายมือแล้วเนี่ยเรากดจ่ายด้วยครับ จ่ายที่เป็นเงินสดของเราอะครับเรามีเงินสดอยู่5ล้าน10ล้านนะครับ วันนี้ได้กฐินมาแล้ววันไหนเอาเข้าบัญชีธนาคารครับอัพบุ๊กแบงก์มาเราคีย์ตรงนี้เลยครับว่าเราเอาเงินสดไปฝากบัญชีนะครับ เท่า กี่บาทนะครับ แล้วก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าแล้ว เงินเก่าในบัญชีล่ะไทยพาณิชย์จริงๆอ่ะนับอัปเดตปัจจุบันนะครับเราไม่ใช่ 70,000 แน่นอนนะครับไม่ใช่ยอดที่เราได้เงินกฐินแล้วก็อันนั้นแน่นอนครับทำยังไงมาที่บันทึกการโอนเข้าบัญชีโดยตรงเลยครับ ไปวันที่1ตุลาคมนะครับ ยอดยกมาเหมือนกันครับ เดือนกันยายนเพราะว่ามันยอดยกมาในระบบมันยอดยกมาอัตโนมัตินะครับมันไม่มีแล้วก็ใส่ไปนะครับ SCB ไปซัก 500,000 10 ร้อยพันหมื่นแสนนะครับบันทึกข้อมูล นะครับ <coughs> อ๋อโอ้ยกดผิด แต่จริงๆมันต้องกดนั้นก่อน <coughs> นะครับ ยอดในธนาคาร นะไทยพาณิชย์จะเป็น 500,000 กว่า แล้ว เมื่อกี้ผมทำเสร็จกสิกรไปด้วยนะครับ ก็1ตุลา ยอดยกมาเหมือนกันครับ แต่ผมจะเอาเข้า กสิกรไทยนะครับ <coughs> อยู่ที่ 100,000 <coughs> ขออภัยครับ มานะครับ มาหน้าตานี้ ใช่ไหมครับเป็น 600,000 ตรงสีน้ำเงินจะเป็นทุกธนาคารรวมกันวัดเรามีกี่ธนาคารนะครับมันจะรวมกันแต่มันจะมาซอยย่อยข้างล่างเองครับว่าธนาคารไทยพาณิชย์มีเท่าไหร่มี 500,000 กว่าธนาคารกสิกรไทยมีเท่าไหร่มี 100,000 ประมาณนี้นะครับเลขที่บัญชีเท่าไหร่พวกเช็คเพื่อความถูกต้อง นะครับ แล้วเรามาดูฝั่งนี้ครับมาบันทึกรับจ่ายเหมือนกัน เรามีแต่จ่ายค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่นั่นไปแล้วนะครับรับจ่ายรู้แล้วเนาะนะครับ ได้เงินมานะครับจ่ายเงินไปเงินสดนะครับ รู้แล้วใช่ไหมครับฝากเงินรู้แล้วใช่ไหมครับแล้วถอนเงินล่ะ เราจะถอนเงินนะครับเรามาดูได้เงินสด เรามีตั้ง 500,000 เงินในบัญชีมีตั้ง 500,000 นะครับไทยพาณิชย์นะ เรา วันที่15ตุลาคมนะครับ เราบอก ค่า ช่าง ซ่อม ห้องน้ำ บวก แล้วก็ขีดไปก็ได้ครับ <coughs> วัสดุ นะครับ ไม่ใช่สิ โทษทีครับ เราไม่ได้กระจาย ถอนเงิน กลับมาดูอีกครั้งนึงครับเรามีอยู่ 70,000 นะครับ แต่เราจะไปถอนเงินนะครับเพราะว่าค่าช่างอ่ะที่เราจะจ่ายเขาไม่พอเราถอนเงิน ธนาคารมา ถอนคืนธนาคารอะไรนะครับไทยพาณิชย์มีเยอะหน่อยเราก็ถอนมานะครับ ถอนมาเท่าไหร่ครับ 100,000 ดูนะครับว่า อันนี้เป็นฝั่งบันทึกการรับเงินสด เรารับเงินสดมานะครับรับเงินสดมาจากไหน ดูนะครับ รับเงินสดมาจากกฐินผ้าป่ารายงานลงทุนเข้ามาสาค่าบำรุงค่านู่นค่านี่ตลาดนัดอะไรต่างๆมาดูตรงนี้ด้วยครับถ้ามีการถอนเงินนะครับ เราถอนเงินจากบัญชีครับมาเป็นมันจะมาเป็นเงินสดนะดูดีๆนะครับ ถอนบัญชี ก็คือ ถอนจากเงินในบัญชีมาเป็นเงินสด นะครับ ก็บันทึกข้อมูลไป นะครับ ข้อมูลเสร็จแล้ว เรามาดูนะครับสังเกตดีดีๆนะครับ เงินสดคงเหลือในนี้ตามมันเก่าจะเป็น 71,000 นะครับธนาคารมีทุกธนาคารเป็น 670,000 แบ่งเป็นย่อยเป็นธนาคารกรุง ไทยพาณิชย์กสิกรไทยเรามา refresh ดู นะครับ ขออภัยครับวันนี้มีงานศพพอดี โอเค เห็นไหมครับ ธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า ฝากธนาคารคงเหลือจะลดเป็น 100,000 บาทเพราะเรามีการถอนเงินมาแต่ว่าเงินสดคงเหลือจะเพิ่มขึ้นมา 100,000 นะครับเห็นไหมระบบมันจะลิงก์กันนะครับ ต่อไป เราไปจ่ายค่าช่างนะครับ <coughs> บูรณะค่าก่อสร้างแล้วกัน เมื่อกี้ผมเอาเป็นค่าช่างบริษัทค่าก่อสร้าง วันที่ 16 ตุลาคมอยู่ 150,000 บันทึกครับ ครับ ก็ ครับผม แป๊บนึงนะครับ เท่าไหร่ครับ ขอบคุณครับไม่เจอกันนานเลย เพิ่งกลับมาครับ ตากแมวสอนเชียงใหม่ โอเค โทษทีนะครับ เข้าใจตรงกันไหมครับ ตรงนี้มีอันไหนไหมนะครับนี่รายการแก้ไขถ้าเราลงผิดเรามาแก้ไขหรือว่ามาลบได้นะครับ ให้จำเสมอผมขอย้ำอีกรอบที่3รอบที่4เลยนะครับว่า ย้ำนะครับว่า ฝั่ง สายมือที่เป็นสีเขียวนะครับ มันเป็นเงินสดในมือเรารับมาจากไหนนะครับรับมาจากงานต่างๆนะครับและรับมาจากธนาคารเราก็ต้องลงนะครับ มารับมาจากธนาคารก็ต้องลงนะครับ ส่วน เราจะเอาเงินไปฝากธนาคารเราก็ต้องลงว่าเอาเงินสดในมือฝากธนาคารนะครับหรือว่าใช้จ่ายอื่นเงินสดในมือเราครับไปจ่ายอะไรบ้างจะอยู่ฝั่งนี้ ไปจ่ายธนาคารก็คือการฝากธนาคารก็ต้องเอาไปฝากธนาคารตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันฝั่งนี้ เรารับเงินมาจากอะไรบ้างเรารับจากเงินจากธนาคารเราก็ต้องมาใส่ฝั่งนี้นะครับเข้าใจเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้ามีการ โอนเข้ามานะครับ เราไปอัพบุ๊กแบงค์แล้วก็หรือว่าโยมโอนสลิปมาส่งสลิปมาให้ครับเราก็มาใส่ตรงนี้ว่าเป็นการโอนโดยตรงก็ได้นะครับ วันที่6ตุลาคม โยมโอนมาให้ 10,000 บาทเป็นค่ากฐิน ก็มาใส่ในนี้นะครับ มาใส่ในนี้ได้เลย อันนี้จะเป็นการบันทึกเข้าอย่างเดียวไม่มีการถอนนะครับ บันทึกโอนเข้าอย่างเดียวนะครับเป็นสแกน QR code มานะครับ ซุปนะครับ คือน่าจะบทสรุปมันประมาณนี้นะครับ แก้ไขโอนก็นี่ครับมันจะมีคืนเข้าอย่างเดียวเนี่ยนะครับ อันนี้มีเข้าออกนะครับเงินสดดูนะดูแถบนี้นะ ดูแถบนี้บันทึกรายจ่ายนะครับ รับเงินสดอยู่ซ้ายมือจ่ายเงินสดอยู่ขวามือ เงินสดนะจะมีคำว่าเงินสดนะครับอันนี้แก้ไขก็ได้ นะครับ อันนี้รับเงินโอนเข้าโดยตรงเท่านั้นเช่น มีโยมโอนสแกนจ่ายโยมโอนเข้าบัญชีโดยตรงมีสลิปมา เราเอาเงินเราเอาเงินไปฝากไม่ได้เราเงินไปฝากเราต้องมาใส่ตรงนี้มานะครับ แบบรายงานตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งครับผมยังไม่ได้ตัดออกเพราะว่าไม่ได้ใช้อะไร นะครับมานะครับ ตอนนี้ก็มาลอง refresh กันก่อนนะครับให้ดูว่าเป็นแบบไหน นะครับ เงินสดคงเหลืออยู่เท่านี้นะครับธนาคารคงเหลือเท่านี้ประมาณนี้โดยประมาณนี้แบบรายงานเงินสดที่เราจะรายงาน3เดือนนะครับแบบที่1รายงานเงินสด นะครับ เราจะรายงาน3เดือน มันจะดึงช้าข้อมูลแต่ว่าเรา <coughs> รายงานทีละเดือนครับ รายงานเงินสดมันจะรู้สึกว่ารายงานทีละเดือนนะนี่นะครับเดือนกันยายน68นะครับรายรับรายจ่ายทั้งหมดแล้วก็กดสร้างรายงานครับ ถ้ากดสร้างรายงานแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราสักครู่ครับอันนี้จะเป็นการดึงข้อมูลมาอีกทีนึง มันอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่เรา จะทำเดือนละครั้ง แค่นั้นเองนะครับ กดไม่มาก็กดอีกครั้งหนึ่งครับเพราะระบบมันจะหน่วงหน่อยมันจะช้าๆหน่อย นะครับ ไม่อยากได้ฟังเสียงงานศพก็เลยต้องพากไป แป๊บหนึ่งนะครับอ๋อ เดือนกันยามันไม่มีเราต้องเอาเดือนตุลาโอ้โทษทีครับ <laughs> มันไม่มีรายการไง เดือนกันยานะครับ มันเป็นรายการของเดือนตุลาที่จะมีรายงานออกมา นี่นะครับ เดือนตุลาคมครับเห็นไหมยอดยกมามีมานะครับยอดยกมาบนไม่มีเพราะอะไรเพราะเป็นเดือนแรกนะครับไม่มีนะครับ เราก็เนี่ยครับ รายรับมีเท่าไหร่รายรับเดือนนี้มีเท่าไหร่รายจ่ายเดือนนี้มีเท่าไหร่นะครับ นะครับยอดยกไปนะครับ เดือน ตุลา นะครับเนี่ยประจำเดือนตุลานะครับชื่อวัดอะไรนะครับ นะ อันนี้ก็ พิมพ์ <coughs> ทีละเดือนเลยครับ อันนี้มันจะอันนี้หน่อยนึงระบบมันยังไม่ นั้นนะครับก็เลือกเฉพาะหน้าที่มันเป็น เดือนนั้นๆเช่นเดือนตุลานี้ครับแล้วก็พิมพ์ไปพิมพ์ปริ้นแล้วก็ให้ผู้จัดทำบัญชีเขาเซ็น ให้เจ้าวาดตรวจสอบบัญชีพิมพ์ครับผม นะครับ อันนี้ก็คือการรายงานเงินสดนะครับ เงินสดนะหน้าเงินสดนะครับ เรากลับมาหน้าหลักนะครับ อุ้ยกลับผิด <coughs> นะครับกลับมาหน้าผิด AA แล้วกัน AA เหมือนเดิม AA เหมือนเดิม <coughs> แบบที่1รายงานเงินสดนะครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้ว ทุกเดือนนะครับอันนี้รายงานทุกเดือนนะครับมาแบบที่2แบบบัญชีธนาคาร เราแบบเงินสดเรา3เดือนเนาะนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นปีได้เลย นะครับเราก็กดสร้างรายงานเราก็ดูว่าเป็นเรื่องบัญชีธนาคารทั้งหมดเลยนะครับเลือกหลังมันจะบังคับให้เป็น1มกราคมถึง31ธันวาคมแล้วก็ปีอะไรปี68นะครับ เราเริ่มเดือนอะไรครับ เดือนตุลาคมเห็นไหมครับยอดยกมาก่อนเดือนไม่มีเราก็ใส่ไปเองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้รายงานในแบบ การ ธนาคารนะครับธนาคารนะจำไว้นะครับว่าเป็นธนาคารนะครับ ธนาคารนะครับยอดของธนาคารนะครับอันเนี้ย นี่นะครับ เพราะว่าถ้าเราสิ้นสุดนะเดือนต่อไปมันจะเป็นยอดยกไปอัตโนมัติเอง นะครับ อันนี้คือยอดธนาคารเราก็เหมือนเดิมครับเราก็พิมพ์รายงานเลยนะครับ เราก็เลือกตั้งแต่เดือน ตุลาคม นะครับปีนี้เราจะเลือกเดือนตุลาคม กันยาหน้าที่9ไอ้หน้าที่10อันเนี้ยเดี๋ยว ต้อง10 เดี๋ยวไปปรับโค้ดอีกทีเดี๋ยวผมปรับให้นะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันถ้ามียอดเยอะกว่านี้ก็จะอีกหน้าหนึ่งครับตุลา11ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับก็รายงานออกมาอย่างนี้นะครับผมก็พิมพ์ไปนะครับ รายงานแบบ รายงานไป2แบบแล้วนะ มารายงานอันสุดท้าย อย่างที่บอกไปครับรายงานอันแรก เงินสด รายงานเป็นรายเดือนนะครับ บัญชีธนาคารก็รายเดือนเหมือนกันแต่ว่ามัน ระบบรายงานเป็นมาเป็นบัญชีแล้วก็เป็นแค่เป็นเดือนที่รายงานนะครับก็คือ1ตุลาถึง31ธันวา นะครับนะแบบที่3คงเหลือเนี่ยมันจะอยู่ในหน้านี้เลย อยู่หน้านี้ไม่ต้องไปหน้าไหนนะครับแล้วกดสร้างรายงานนะครับ คงเหลือนะครับเนี่ย มันจะมาสรุปง่ายมากนะครับว่า สิ้นปีครับทั้งสิ้นปีเลยอะนะครับ3เดือนที่เราคีย์กันไว้เนี่ยเงินสดมันคงเหลือเท่าไหร่เงินฝากในธนาคารคงเหลือเท่าไหร่โดยแบ่งเป็นบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์เท่าไหร่บัญชีกสิกรเท่าไหร่นะครับพิมพ์รายงานได้เลยครับตัวนี้ นี่ครับแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้แต่ส่วนมากจะแนวนอนดีกว่า นะครับ นะระบบขึ้นมาให้นะครับก็พิมพ์ไปปกตินะครับเป็นรายงานยอดจะทำรายงานยอดแค่3แบบนี้เท่านั้นนะครับผม ส่วนใครติดปัญหาตรงไหน นะครับ <coughs> สามารถติดต่อได้ผมที่ตรงนี้ครับ Line ID นะครับ j.jack นะครับ หรือโทร 093-123-0079 นะครับ Line กับเบอร์โทรไม่ลิงก์กันนะครับ ถ้ากด Line ก็ใช้ j.jack นะครับผม ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ ยังไงก็ มีปัญหาตรงไหนอะไรก็มาปรึกษาแลกเปลี่ยนกันรู้กันได้นะครับ ก็คลิปนี้การลงบันทึก บัญชีรายรับรายจ่ายจากโค้ดดั้งเดิมของสำนักพุทธ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาปรับปรุงโดยผมนะครับ เมื่อเดือนธันวาคมนะครับ ก็มีอะไรก็ <coughs> มา สอบถามกันนะครับ ผมยินดี ปรึกษาได้นะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ